ครับครับก่อไฟแล้วก่อไฟแล้ว
เอาแม่ไปมีมือนี่
วันนี้มีเมนูแล้วทอดตีนไก่วันนี้
วัด
<laughs> ทุกท่าน
FC
เอาเลยเอาเลยครับครับดีๆนะเพราะว่าเครื่องมันแรง ไอ้ยะ โอ้ เครื่องมันแรง
มาเข้าใจกับ
ครับ
ครับ มานี่ต้องมาเป็น
ครับครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นครับ อร่อยนี่
วันนี้เจอกับเมนู ทอดตีนไก่
โอ้โห อร่อยนี่
ส่งเลยว่า
ต้องไปว่าเลย
อุปหลานมา
โอ้ อือ
แก่มา
หือ โอ้ ปิด อ๋อ อ๋อนี่เครื่องมือทำมาหากิน <laughs> ก่อไฟอีกครับก่อไฟอีกวันนี้ครับนะ เตา
เมนู ทอดตีน
วันนี้ทอดตีนไก่ครับ วันนี้เย็นนะวันนี้เย็นเย็นขึ้น
FC คนไหนต้องการอยากให้ ทำเมนูอะไรบอกได้นะครับทักมาได้
ทักมาได้ครับ
อ่า
นี่คลิปนี้จะมารีวิวเตานะครับ เตาปล่องภูปาก ปล่องภูเขาไฟนะครับ เตาฟืนดูครับไฟแรงมากตอนนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ใช้ฟืนนะครับ สามารถที่จะดัดแปลงได้หลายอย่างต้มย่างปิ้ง นี่ไม้ฟืน นี่ก็นะครับ ก่อเป็นฐานครับเนี่ย นี่ ดูครับ อากาศจะเข้าทางนี้ ไฟขึ้น อันนี้ก็เป็น ปิ้งย่างนะครับนะครับ
เอาได้เอาไปเลย
สะอาดเลยนะ
ได้
ก้อนนี้ก็เป็นเหล็ก
ลงมาต้องลง
จากไอ้อะไรนะอ๋อลองเอาไม่ต้องลอง อันนี้ครับ เป็นเหล็กของ อะไรนะจากเตาปิกนิกครับสวมลงไปในนี้เลย จานโหสุดยอดครับสุดยอด
เด้
สุดยอดครับ
ต้อง เดี๋ยวพอแล้วไป นี่เตะไปเลยนี่เตะไป
เอาน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
แต่ลูกเตะแต่ของไม่รู้ รักตาไปโน่
ข้างในห้องบึ้ด
ยาไม่ใช่บ้าน
ไฟแรงมา
โอ้นี่
โอ้ยนี่
ใช่ไหมครับ
ใส่น้ำมันนะครับ
อ่า จะไปโอ้ยเราเติมควันได้ หยวบๆเลยครับ ปั้นแล้ว
ดูบรรยากาศนะครับ
กินเลย
เย็นๆวันนี้อากาศเย็นขึ้นมา
อ๋อดีกว่าที่เขาไปกิน เที่ยวคน
เดี๋ยวพาไปเดินเดิน ดูชมบรรยากาศ
โอ้เดี๋ยวว่าโยนดูสิหากินไง
อันนี้อะไร
ไอ้สะเดา
อันนี้
เราทำน้ำปลาบ้าน
น่าจะเป็นบ่อดักยุงนะครับที่ดักหรือว่าไข่ยุงก็ไม่รู้
เราทำวัดน้ำปลาบ้านมันเยอะเดิม
ตรงนี้ก็มีโครงการที่จะ น่าจะเป็นบ่อขยะหรือว่าบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่ขุด ป่านี้เราปลูกไว้นะครับ เอาก็เอาเป็นไม้ฟืนนะครับนี่เห็นไหม ไม้ฟืนเยอะครับ นี่ก็โหนี่มันยืนต้นตายนี่ เป็นไม้ฟืนได้แล้วนี่ครับเห็นไหมต้นนี้ มาแล้วครับนี่
ว่าของชีวิตเหรอ นี่
มู
ฮะ
โดมู
ที่โครงเหรอลูกโครง
ซี่ของอ่อน ซี่ของอ่อน
เหรอ
ลองมาแล้วครับซี่โครงอ่อน
ปล่อยมันได้แล้วแค่นี้พออย่าพกมาเลย
พอเลยนะ
พอเราร้อนมันเป็นไม้อยู่เลย ใส่กับ ซี่โครงหมูนะครับ หมักด้วยพริกไทยดำนะครับเกลือป่นหน่อยนะครับ ผงนัวนิดนึงครับ ใส่มากก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะครับแล้วแต่เราชอบ เนี่ยดูครับดูสีสันสวยไหม
สวยงาม
โอ้โห
ไฟกำลังดี แต่ไฟแรง
FC ช่วยกดแชร์ด้วยนะ ถ้าไม่ตอบได้ทันที ครับผม นี่ทำให้เต็มที่นะครับ FC ระวังกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เนี่ยทอดตีนไก่พริกไทยดำนะครับซี่โครงหมู นี่การมักไม่อยากได้ครับหายบานๆแต่คือ แต่ร้อยแต่เฉย ไปได้ก็ระวังขึ้นวัดอะไร ฮะ มึงหาที่ไหนแล้วนะ อ๋อ งานบอกว่ามึงเลี้ยวนี่ยังไม่คนร้องเลยตัก ว่ามึงอยู่วงร้านเนี่ยอะไร คอยตักไปไหนเดี๋ยวเขาว่าคอยเลย
แค่ตักมือ
เดี๋ยวซุป
ไปกินไก่จีแล้วมันกินโครงอยู่แล้ว
กระดูกอ่อนนี่เคี้ยวได้ทั้งด้วยนะถ้าเคี้ยวข้าวอะ
โอ้ยว้ายเหยียดเบรก
ไอ้ยาไอ้ยา
กอด
เอาครับครับ
มู่ไม่เป็นประชาชน
หมูไม้บัตรประชาชนหมูป่า หมูเทือน ไอ้ยา ไม่ล็อกวะ อ่ะถูร้อยนี่
ผมไม่ได้เนี่ยผมคนกลัวมันน้ำมันเนี่ยพอดีสั่งไหว้ไปไหว้เลยเนี่ย โอ้ย
ไอ้ยา
โอ้ย
โอ้
เบื่อจังอย่า
ถูร้อยนี่ ซี่ ตายเลยเนี่ย
ได้
มันเริ่มบวมนะ
ที่ได้โอ้ย
มันเริ่มบวมนะ
โอ้ตาโครงเสียหมด
โอ้ย มัน อันนี้ไม่ได้ฮะ
แล้วมันนุ่มชุ่มตา
เอ้ยเอาจุดต่อมา โอ้ โอ้ถูมันถูมันถู โอ้มันถู
เวลา
มันก็มีแรงหรือไอ้ ถึงก้อน
แต่กายนักอย่างนั้นนะ
เออ
เลยเหมือนนี่
โอ้ยกินอะไรมากๆได้พื้น นี่ได้มันเนี่ยมาเลี้ยงได้เลี้ยงได้กดได้นัด ไปดูทำดูได้ไปเลยอยู่ว่ามันหรือ
อ่ะนี่ใช้ได้เลยเนี่ย ซุกเลย นี่มีสมาชิกนะครับนี่มีสมาชิก เลี้ยงไว้ นี่พาเดินเข้าป่าครับพาเดินเข้าป่า อันนี้ก็เป็นไม้ฟืน ต้นไหนที่มัน ยืนต้นใต้ก็เป็นไม้ฟืนนะครับไม้ตัวเนี้ยครับ ตอนนี้ยืนต้นใต้นี่เป็นไม้ฟืนได้ต้นนี้ เอออันนี้เอาข้าวน้ำแห้งใช่ไหมเออ อืม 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 อืม
มัน